นี่ไงนี่ไง ไปดูกันนะครับ ปูม้าวังนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำปูม้าวังนึ่งแล้วทำน้ำจิ้มอร่อยอร่อยกันนะครับ ไปดูได้ในคลิปเลยครับ กลับมาแล้วกูรูครูเสือนะครับผม วันนี้เราจะมาดูนะครับว่าเราจะมีวัตถุดิบอะไรนะครับน่ามาเลยมาเลยมาเลยนี่นี่นี่อยู่ในกระชังเรียบร้อยแล้วเราจับไปประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับ รวบรวมไว้นะฮะ เพื่อจะมาถ่ายคลิปของเราเลยนะครับนี่เทใส่ลงไปเลย โอ้โห นี่ วัตถุดิบของเรา ปูม้าวัง ได้ปูม้าวังมานะครับ เราต้องน็อกเขาก่อนนะครับผมเวลานึ่งหรือเวลาต้มนะครับ แขนขาเขาจะได้ไม่หลุดนะครับน็อกเขาด้วยน้ำแข็งนะครับ ปิดชีพเขาด้วยน้ำแข็งนะฮะเอาปูใส่ลงไป ไว้โดนหนีบ1 ตัว 2 ตัว 3 4 5 6แล้วก็7 ตัวของเรานะครับนี่7 ตัวของเราน้ำแข็งเทใส่ลงไปเลย ปึ๊บปึ๊บนี่น็อกเขาไปเลยอย่างนี้เลยนี่ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับจนน้ำแข็งละลายนะฮะจนน้ำแข็งละลายแล้วก็ต้มไปได้เลยนะครับผม ปูของเราก็ตายหมดแล้วนะครับน็อกเขาด้วยน้ำแข็งนะครับผมต่อไปติดเตา ปั๊บ ปั๊บ ปิดฝานะครับ เราจะไม่ใส่เกลือไม่ใส่อะไรเลยนะครับ เพราะว่าเราทานกันอยากได้ความหวานจากเนื้อเขาเพื่อได้กินความหวานจากเนื้อเขานะครับ เราจะไม่ใส่เกลือไม่ใส่ใดทั้งสิ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำน้ำจิ้มกันนะครับ ผมสูตรครูเสือครับ ผมไปดูกันครับ ปิดฝา พลอปพลอปนะครับ กันพริกเข้าตา กันได้หรือเปล่าไม่รู้พอปพอปใส่ไว้ก่อนนะฮะ <laughs> นะครับ กระเทียมนะครับ สูตรน้ำจิ้มของครูเสือใส่กระเทียมลงไป พริกแดงจินดานะครับ แต่เราก็ต้องมีสีเขียวด้วยเพื่อความสดใส เพื่อความสดใสและสีที่น่ากินนะครับ ใส่ลงไป พริกขี้หนูสวนนะครับนะฮะพริกขี้หนูสวนใส่ลงไปนะครับ ผมจะไม่มีอัตราส่วนใครกินเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะครับนะฮะตำก่อนนะครับ ผมอ้าวลืมไปต้องใส่นี่ด้วยรากผักชีนะครับ มันจะได้น้ำจิ้มของเราจะได้หอมนะฮะนี่ใส่ลงไปด้วยนะครับรากผักชีของเรา นี่ครับ ใส่รากผักชีลงไป ครับก่อน ใส่รากผักชี ตำ ลงทุนไปอ่างศิลาไปซื้อครกมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับถ่ายคลิปนะฮะ ตำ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 เข้าไป ตอนนี้มันก็ละเอียดแล้วนะครับผมคิดว่าผมชอบกินใครชอบกินละเอียดก็ตำเยอะๆหน่อยใครชอบทานหยาบก็แล้วแต่นะครับก็ทานหยาบๆนะครับ กล้ามขึ้นแล้วนะฮะ ขั้นตอนการต่อไปนะครับก็คือขั้นตอนของการปรุงรส นี่เลยน้ำปลา ใส่ลงไป นะฮะ น้ำมะนาวแล้วแต่นะครับใครชอบทานเปรี้ยวใส่เปรี้ยวเยอะๆนะครับใครชอบทานหวานก็ใส่หวานลงไปน้ำตาลนะครับน้ำปลาน้ำตาลมะนาวนะฮะ ได้แค่3รสนะครับพริกก็ได้ความเผ็ดจากพริกนะฮะ4รสชาตินะครับ แล้วแต่เลยนี่ครับ หัวใจสำคัญคือผมว่าการตำมันจะอร่อยกว่าการที่เราจะ ไปปั่นนะครับ เราก็ปรุงกันในครกเลยนะครับเราปรุงกันในครกเลยนะฮะปรุงกันในครกนี่เลยนะครับผมปรุงกันในครกนี่เลย ขาดไม่ได้เลยนะฮะขาดไม่ได้เลยแป้งหวานผงนัวหรือชูรสของเรานั่นเองใส่ไปนิดนึงนะฮะมันเป็นสูตรยังไงก็ต้องใส่นิดนึงนะครับผมเพื่อความอร่อยของเรานะครับผงชูรสลงไปแล้วนะฮะใส่น้ำตาลนะฮะอันนี้เป็นน้ำตาลตะโนดนะครับนี่มาจากเพชรบุรีของเราถ่ายมาหลายคลิปแล้วยังไม่หมดเลยนะฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ครับน้ำต้มสุกด้วยนะครับน้ำต้มสุกก็มาจากน้ำปูที่เราต้มมาเมื่อกี้นะครับผม เพราะน้ำจิ้มของเรามันจะข้นไปนะครับผมใส่น้ำต้มปูลงไปด้วยนี่ นะฮะแล้วก็ชิมรสนะฮะ ชิมรสชาตินะครับ อร่อยแล้วครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูปูของเราว่าสุกหรือยังนะครับตามไปเลยครับ ปูของเราก็สีสวยแล้วนะฮะ ปูของเราก็สีสวยแล้วนะครับนี่ปูของเราสีสวยแล้ว เทน้ำทิ้งเสร็จนะปูเราก็สุกพอดี เททิ้งไปเลยนะโอ้โห ที่มาของปูม้าวังนะครับปูม้าเขาจะอยู่ในทะเลนะครับผมแล้วก็จะเข้าไปอยู่ในบ่อนะครับตั้งแต่ตัวเล็กๆหรือไม่ก็เข้าไปตอนที่เขาเป็นแม่ไข่นะครับผมเป็นแม่ไข่ก็คือมีไข่นอกกระดองนะครับแล้วเขาก็จะเจริญเติบโตอยู่ในบ่อซึ่งในบ่อเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์มากถ้าใครได้กินปูม้าวังนี่ถือว่าสุดยอดจริงๆครับผมเนื้อมันจะแน่นและเนื้อเขาจะหวานนะครับ นี่ แกะกระดองแกะมาดูให้ดูเลยนะครับนี่ แน่นจริงๆครับ โอ้โหนี่ดูเนื้อซะก่อนนะครับ นี่ชิมดูเนื้อดูก่อนนะครับ ส่วนที่นั่นกินที่สุดก็คือกันเชียงนะครับ กรรเชียงปูนะครับผม นี่กรรเชียงปูนะครับ นี่อยู่นี่เลยครับ นี่กรรเชียงปูนี่ นะฮะ ลองชิมดูก่อนนะครับ ว่ารสชาติจากของเขาโดยที่ไม่ใส่น้ำจิ้มเป็นไงนะครับ หวาน แล้วมันแน่นแล้วมันหนึบมันมี texture ของมันอยู่นะครับ มันมี texture ความนุ่มความนิ่มความแบบหนึบนะครับผมไม่เหมือนกับปูม้าที่แบบ ที่เขาแช่น้ำแข็งมานะครับ เนื้อมันอาจจะหายลงไปนะครับ แต่ปูนี่คือเราเอามาทำสดๆนะครับ ผมมานึ่งกันสดๆแล้วเป็นปูม้าวังขอบอกนะถ้าใครได้กินนะ สุดยอดมากนะครับ ตอนนี้เราก็มาจิ้มกับน้ำจิ้มที่เราทำอยู่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะครับ เข้ากันได้ดี เข้ากันได้ดีครับผม ได้ดีมากด้วยไม่ให้ได้ดีธรรมดานะฮะ สุดยอดนะครับ เมนูนี้นะครับผม ปูม้าวังน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ได้มีแรงทำคลิปต่อๆไปให้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย